สวัสดีครับ พบกับจ่าพาจกครับ มื้อนี้เวอร์ชันอีสานเฮา แม็คโครกำลังกวาดเลนหาปลากันครับ ว่าสิเอาเป็นข้าวแลงมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า ขีด 8 อยู่ข้างล่างปูนแล้วครับ ขีด 10 เวียงดินคุลุนคุลุนอยู่เทิงพู้นล่ะ มื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานก็ได้ออกมาเบิ่งหน้างานนำอ้ายเพิ่นล่ะครับ อ้ายคนขับเพิ่น หน้างานก็อยู่พี้ครับ แถวบ้านคำกิ้ง ตำบลบ้านจันทน์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเฮาครับ ทางมาวัดป่าบ้านตาด ลุยกันสองคนครับ สองคัน มีขีด 8 ซุปเปอร์ XM แล้วก็ขีด 10 ครับ SK 200 ขีด 10 อยู่นำกัน อีดว่าปล่อยน้ำหาปลาเบิ่งว่าจะได้ปลาบ่ว่าซั่น ก็ไทบ้านก็มาเอาหมดแล้วล่ะครับ จอบดักปลาได้บ่แม่นหยังนี่นี่ครับ น้ำกำลังไหลมาครับ โอ้ ปล่อยบ่พอหาที่กำลังจะเต็มแล้วครับ ปิดแล้วมั้งนี่ ปลาไหลเป็นตามีก็บ่เห็นปลาไหลว่าซั่นครับ พุ้น หัวหน้าถ่ายืนถ่าเอาปลาไหลอยู่ ปิดน้ำแล้วครับ นี่ก็ขันขีด 10 ก็เวียงครับ เวียงดินเฮ็ดคันสโลปครับ ลุยกันสองคัน ปิดน้ำไว้แล้วบัดนี้ บ่เห็นปลาว่าซั่น สามมื้อสี่มื้อที่แล้ว โอ้ ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ครับ ไทบ้านพากันมาลงเก็บหมดแล้ว จังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ติดตามจ่าพาจกนำเด้อครับ จะได้มาเป็น เพื่อมีผู้ติดตามฮอดก็จะได้มาเป็นยอด ขวัญกำลังใจของคนขับ เฒ่าแก่ก็บ่เอาหยังดอกครับ ก็เฮ็ดช่อง ถิ่มไว้เพื่อเรียนรู้งานเจ้าของพลาดตรงใดมาเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้ล่ะครับ ว่างก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบันทึกไว้ครับ แต่ละงานแต่ละงานเฮ็ดแบบใด ในฝากกดติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ